ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตที่ดียอดเยี่ยม ให้เราเลือกที่จะติดตามพระเจ้า เลือกที่จะยอมต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อการเลือกนะคะ ให้คุณดาเนียลอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปข้อแรกก่อนนะคะ
ครับ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่แปด พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็น แต่ท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์ แต่ท่านยังชื่นชมด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่กล่าวได้ และเต็มเปี่ยมด้วยสง่าราศี
ค่ะขอบคุณมาก นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะเลือกที่จะตัดสินใจเดินไปกับพระเจ้านะคะ เลือกที่จะเดินกับพระเจ้าโดยการที่เราใส่ใจสนใจถ้อยคำของพระเจ้าสนใจเรื่องพระวิญญาณเรื่องฤทธิเดชสนใจถ้อยคำของพระเจ้าสนใจความเชื่อของเรา คือพระเยซูคริสต์ได้ทรงมาตายไถ่บาปเรานะคะ แม้ว่าตอนนี้เราไม่ได้เห็นพระองค์ด้วยตาเปล่า แต่เราก็ยังดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่แปดเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าเราก็รับเอาเราก็เชื่อเอาเราจะพัฒนา มันจะมีผลที่เกิดขึ้นนะคะเราต้องพัฒนาความเชื่อของเราแม้ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์นะคะในการมองเห็นในในด้านฝ่ายวิญญาณหลายๆอย่างแต่เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้าเช่นการนมัสการเราก็สนใจการนมัสการการอธิษฐานเราก็ต้องสนใจการอธิษฐานนี่คือวิถีชีวิตในการเดินกับพระเจ้าเราสนใจในการอ่านพระวจนะเราสนใจในการที่จะท่องข้อพระคัมภีร์หรือมีกฎมีเกณฑ์ของพระเจ้าเข้ามาดำรงชีวิตเมื่อเรามีพระวิญญาณเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เรามีพระคำของพระเจ้าเราจะเดินไปกับพระเจ้าโดยสวัสดิภาพสวัสดิการแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหามากมายเราจะสามารถที่จะต่อต้านต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นได้ เราเผชิญทุกสิ่งได้โดยฤทธิเดชของพระเจ้าด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่กำลังของมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ใจสนใจในการเดินในการเลือกไปกับพระเจ้าคบพระเจ้าที่มีพระเจ้าไปกับเราเสมอเราจะเชื่อพระคำเราจะคิดตามพระคำเราจะพูดสอดคล้องกับพระคำเราจะมีการกระทำที่มีพฤติกรรมที่ทำตามพระวจนะมีวัฒนธรรมสวรรค์เราจะเห็นคุณค่าของการเดินกับพระเจ้า สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าให้เรามีความเชื่อคริสเตียนเดินกับพระเจ้าเรากำลังเคลื่อนไปกับฤทธิเดชเรากำลังเลือกพระเจ้าเรากำลังเลือกฤทธิเดชเราเรากำลังเลือกการเจิมที่มาจากพระเจ้าเรากำลังดำเนินชีวิตที่เห็นคุณค่านะคะ เราจะไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยการท้าทายแต่มันจะมีการพยายามนะคะความพยายามเนี่ยจะทำลายความกลัวทำลายวิญญาณที่ไม่มีระเบียบวินัยเป็นส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะชัดเจนกับพระเจ้าเราจะเลือกพระเจ้าเราจะเดินกับพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราต้องสมกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าชอบธรรมบริสุทธิ์นะคะสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ห้าก็บอกเราชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานฤทธิเดชมรดกให้กับเราเราต้องเข้มข้นเราต้องเห็นคุณค่าเราต้องเดินไปกับพระเจ้าเลือกฝ่ายพระเจ้าเสมอแม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาต่างๆอย่าไปตัดสินใจออกจากเส้นทางของพระเจ้าหรืออย่าไปตัดสินใจทำตามเนื้อหนังทำตามโลกเราจะต้องทำตามพระคำของพระเจ้าให้ได้พยายามการพยายามคือการที่เรากำลังเชื่อฟังตั้งใจใช้ฤทธิเดชที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรดูและพระเจ้าเห็นพระเจ้าจะโปรดปรานเราพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะ support เราพระเจ้าจะให้กำลังกับเราพระเจ้าจะให้พระพรในด้านฝ่ายวิญญาณและในด้านฝ่ายกายภาพพระเจ้าจะให้การเจิมที่เพิ่มขึ้นการเลื่อนขั้นจะเกิดขึ้นการพัฒนาจะเกิดขึ้นเมื่อเราเลือกที่จะเดินกับพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าจะไม่มีวันสารวันเตี้ยลงแม้ว่าฝ่ายกายภาพเราจะเจอความยากลำบากไม่มีอำนาจใดไม่มีอาวุธใดที่จะต่อต้านเราได้ นะคะไม่มีอาวุธใดที่จะต่อสู้กับเราแล้วมันจะเจริญขึ้นได้ในอิสยาห์ห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรามั่นใจในการเดินกับพระเจ้าเราไม่ได้คบกับมารเราไม่ได้ทำบาปทำชั่วเราตั้งใจตั้งอกตั้งใจที่จะเชื่อฟังและเดินไปกับพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะให้มรดกพระเจ้าจะให้เราชนะเสมอสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราเลือกที่จะเดินกับพระเจ้าต่อไปไหมวันนี้เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าไหมวันนี้เราเลือกที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่จะทรงนำชีวิตของท่านไหมถ้าเราเลือกนะคะต้องตั้งใจ มีความพยายามอยู่ตรงนั้นด้วยมีเป้าหมายที่ชัดเจนถ้าเราไม่มีการวางแผนไม่มีเป้าหมายที่จะเดินกับพระเจ้ามารซาตานจะส่งสิ่งสารพัดเข้ามาโจมตีเราเราสามารถที่จะแวะข้างทางได้เราสามารถที่จะล้มลงได้เราสามารถที่จะผิดพลาดได้วันนี้ถ้าเรามีความตั้งใจและจะเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าเราจะชนะเสมอเหมือนชีวิตของดาเนียลดาเนียลตั้งใจตั้งใจที่จะไม่ให้ตัวเองมีมลทินตั้งใจที่จะไม่ให้ตัวเองมีชีวิตที่ตกต่ำย่ำแย่โดยการไปทำบาปวันนี้เราต้องตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าเราต้องเลือกที่จะคบกับพระเจ้า เราต้องเลือกที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้านั่นเองถ้าเราเลือกพระเจ้าต้องการเราอยู่แล้วถ้าเราไม่เลือกพระเจ้ามารก็ต้องการเราอยู่แล้วและเนื้อหนังของเราเนี่ยถ้าเราเป็นคริสเตียนเนื้อหนังเราก็จะเลือกเส้นทางแห่งความตายไม่พัฒนาฝ่ายวิญญาณไม่พัฒนาของประทานไม่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราจะเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อความเชื่อของเราไม่ทำงานฤทธิเดชของพระเจ้าก็ไม่เคลื่อนไหววันนี้แม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็ขอให้เราที่จะรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราและเราใส่ใจสนใจวิถีชีวิตที่มีพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าตั้งใจเชื่อฟังเดินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มารซาตานฆ่าเราไม่ได้แม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาแม้ว่าเราจะมีเรื่องเนื้อหนังเราให้พระวิญญาณควบคุมเนื้อหนังของเราแช่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะอยู่กับเราพระองค์จะเสริมกำลังเราพระองค์จะให้ฤทธิเดช ฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเราจะต้องเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าความเชื่อของเรามีฤทธิเดชความเชื่อของเรามีมรดกที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ขอให้เราเห็นคุณค่าในการที่จะเดินกับพระเจ้า เลือกพระเจ้าเอเมนไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้านะความเป็นความตายอยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในโลกนี้ความเชื่อของเราจะต้องเป็นความเชื่อที่มีพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ความเชื่อทั่วไปไม่ใช่ความเชื่อที่เราสร้างขึ้นมาเองแต่เป็นความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือความชอบธรรมของเรานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะโปรดปรานเราความรู้ของเราก็จะเป็นความรู้ที่มาจากพระวจนะจะเพิ่มพูนคุณธรรมไม่มีความรู้ใดในโลกนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มพูนคุณธรรมได้ นะฮะ แต่ความรู้ในพระคำของพระเจ้าแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการเพิ่มพูนความรู้เมื่อเราเลือกพระเจ้าเราจะต้องใส่ใจสนใจพระวจนะและการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเลือกพระองค์เราจะติดตามพระองค์เราจะเดินกับพระองค์แบบนี้ทำไมคริสเตียนต้องนมัสการอธิษฐานอ่านพระคำเชื่อฟังพระคำคิดตามพระคำพูดสอดคล้องแล้วก็เห็นพ้องกับพระคำและมีการกระทำที่มีพฤติกรรมทำตามพระคำของพระเจ้าเพราะเราต้องการที่จะเดินด้วยฤทธิเดชเพราะเราเลือกพระเจ้าเราต้องการไปกับพระเจ้าเราต้องการพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและเราจะชนะเสมอ แม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไร ไม่ต้องไปท้าทายแค่เราตั้งใจเดินกับพระเจ้า บางคนก็จะไปท้าทายพระเจ้าถ้าพระเจ้ามีจริงต้องช่วยสิถ้าพระเจ้ามีจริงผมต้องได้คำตอบแบบนี้แบบนี้ถึงจะเดินกับพระเจ้าไม่ต้องเราจะต้องมีความถ่อมใจน้อมรับพระวจนะตั้งอกตั้งใจที่จะเชื่อฟังนั่นคือเส้นทางนั่นคือประตูที่เราจะรับฤทธิเดชรับพระพรเราไม่ได้ไปสั่งพระเจ้านะคะเราต้องฟังคำสั่งของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าใหญ่กว่าเรา สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือความเชื่อของคริสเตียนที่เราจะเลือกที่เราจะเดินที่เราจะทำตามนะคะแม้ว่าเราไม่ได้เห็นพระเยซูเรามีพระคำมีพระวิญญาณอยู่กับเราทนโทษเราจะเดินไปกับพระองค์และพระเยซูพระองค์มาทำสำเร็จแล้วเราต้องนะคะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความเชื่อของเราการพัฒนาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความทรหดอดทนเพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่พอเราเจออะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหามากมายไม่ได้รับคำตอบไม่ได้ตามใจตัวเองพระเจ้าจะเอาปัญหามาฝัดล่อนเราเพื่อจะดูว่าเราเป็นของจริงไหม ถ้าเราเจอปัญหาเราจะต่อสู้เราก็จะเชื่อพระเจ้าต่อไปไหมเราจะยังใช้ฤทธิเดชไหมเราจะยังเชื่อพระคำไหมบางคนนะคะไปอดทนกับความบาปอดทนกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะหามรุ่งหามค่ำบางทีเราดูเด็กสิทั้งๆที่ก็รู้ว่าสิ่งเสพติดไม่ดีทั้งๆที่ก็รู้ว่าเพื่อนๆพาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเขายังคึกคะนองอดตลับขับตะนอนทนได้บางทีดูสื่อดูโทรศัพท์เนี่ยดูแต่เรื่องไร้สาระก็ทนอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน อันนั้นคือการอดทนในด้านลบการอดทนที่มารซาตานชอบแต่เราจะอดทนเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำอดทนบางทีบรรยากาศในโบสถ์การนมัสการนะคะเราไม่ได้อดทนเลยบางทีเรามาโอ้ยร้อนร้อนร้อนกลับบ้านกลับบ้านเราต้องอยู่ในการทรงสถิตให้ได้ถ้าเราบอกว่าพระเจ้าดี พระเจ้ามีคุณค่าเสมอสำหรับเราเราต้องจัดตารางเวลาให้กับพระเจ้าวันอาทิตย์เราควรจะใช้เวลาเต็มที่ให้กับพระเจ้าไม่ใช่เวลาของเรานะคะวันปกติก็เป็นของพระเจ้าอยู่แล้วแต่พระเจ้าขอพิเศษหน่อยงั้นก็ขอพระเจ้าช่วยกันเดินกับพระเจ้ามันจะต้องฟังพระเจ้าไม่ใช่มาทำตามอำเภอใจของเราเอเมนไหมครับพี่น้องวันนี้ก็อาจจะพูดหนักหน่อยแต่เชื่อว่าพี่น้องที่รักพระเจ้าจะได้รับพระพร นะบางคนไม่ได้ใส่ใจสนใจไม่ได้อ่านพระคำเลยพอมาจับพระคัมภีร์ก็ง่วง ก็หลับนี่คือมารซาตานขัดขวางเพื่อจะไม่ให้เราเดินกับพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังพระคำเราไม่ได้ใส่ใจสนใจแล้วก็บางคนก็บอกว่าดูในแอปพระคัมภีร์ก็มีในในโทรศัพท์แต่ว่าเมื่อเราดูไปปุ๊บเนี่ยเราเลื่อนไปหาอะไรอีกก็มีการทดลองอยู่ในนั้นเอาละทั้งนั้นทั้งนี้เราจะต้องตั้งใจ นี่คือการตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าเลือกมีการเลือกทุกวันมีการเลือกทุกวันเราต้องเลือกที่จะไปกับพระเจ้าเลือกที่จะเชื่อฟังเลือกที่จะเดินกับพระเจ้าฮาเลลูยาเมื่อเราเลือกที่จะเดินไปกับพระเจ้าเรากำลังเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเรากำลังดำเนินชีวิตสมกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าชอบธรรมและบริสุทธิ์มีพระเจ้าเท่านั้นที่จะให้ฤทธิเดชที่บริสุทธิ์ให้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราเพราะฉะนั้นขอให้เราเห็นคุณค่าในการเดินกับพระเจ้าเลือกพระเจ้าทุกวันเรื่อยไปนะฮะสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเราเจอเวลาที่คับขันเมื่อเราเจอวันที่ชั่วร้ายเมื่อคนที่ยำเกรงพระเจ้าตั้งใจเดินไปกับพระเจ้าคุณจะผ่านวันชั่วร้ายได้ มารซาตานวางกับดักและหลุมพรางเพื่อจะจัดการเพื่อจะฆ่าคุณแต่เมื่อคุณเดินกับพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายพระเจ้าบอกว่าไม่มีผีตัวไหนที่จะทำลายคุณได้มันจะฆ่าคุณไม่ได้มันจะกลัวพระเจ้าที่อยู่ในตัวตนของเราเพราะเราให้เกียรติพระเจ้าเพราะเรามีความเชื่อเพราะเรายำเกรงพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ามนุษย์ให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเมื่อไหร่เราจะเห็นฤทธิเดชเราจะเห็นการช่วยกู้เราจะไม่มีความกลัว หลายครั้งอิสราเอลไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้ความโหดร้าย ความชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะต้องระมัดระวังถ้าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าเราอาจจะเป็นคนโหดร้ายเราอาจจะเป็นคนชั่วร้ายนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง เรามีมรดกที่มีคุณค่าทำให้ชีวิตของเรายอดเยี่ยมทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่านะ เราเห็นสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้าเราจะเห็นชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไปกับพระเจ้าอย่างยอดเยี่ยมสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าให้เราเห็นการที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงผ่านพระวจนะการสำแดงของพระวิญญาณแล้วก็เราเต็มใจเราพร้อมที่จะไปกับพระเจ้านี่คือวิถีชีวิตของพวกเราเราต้องรักพระเจ้าเราต้องมีชีวิตพฤติกรรมที่ดีงาม ไม่ใช่ต่อต้านพระเจ้าดื้อดึงและกบฏแล้วก็ดื้อรั้นกับพระเจ้าแม้สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นไม่มีใครที่จะช่วยเราได้มารซาตานมาเบียดเบียนเรามาทำลายเราแต่พระเยซูคริสต์มาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะคะเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าเราจึงจะได้ดีสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าความรักที่เรามีกับพระเจ้าจะไม่กรอบไม่แห้งไม่เหือดแต่จะเป็นความรักที่สดใหม่สดชื่นนะคะตลอดวันเวลาแม้ว่าเราจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่เราจะชื่นชมยินดีได้และความรักฉันพี่น้องก็จะไม่กรอบไม่แห้งด้วยนี่คือการที่เราเลือกเดินตามพระคำของพระเจ้าเลือกเดินกับพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังให้เราที่จะฝ่ายวิญญาณทั้งการเชื่อฟังทั้งการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าและเราเผชิญกับปัญหาได้โดยการพึ่งฤทธิเดชการยืนหยัดการยืนยันการเชื่อฟังการถ่อมใจอดทนรอคอยน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะไม่อดทนกับบาปเราจะไม่ไปดำเนินชีวิตกับสิ่งที่แย่ๆแต่เราจะอดทนในการเดินกับพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเราขนาบขับไล่วิญญาณหดหู่ท้อแท้ท้อถอยขับไล่วิญญาณชั่วให้มันออกไปจากชีวิตของเราตัวตนของเราครอบครัวของเราบุตรหลานของเราฉันสั่งทำลายทุกแผนงานของศัตรูฉันสั่งทำลายทุกแผนงานของซาตานโค่นล้มอาณาจักรของผีมารซาตานเพราะเราเดินกับพระเจ้าเราเป็นศัตรูกับผีมารซาตานเราจะขับผีทุกวันเราจะโอ้ทำลายทุกแผนงานของศัตรูทุกวันสั่งทำลายโครงสร้างของมารสั่งทำลายโครงสร้างของมารสั่งทำลายเครือข่ายของพวกมันเราส่งไฟพระเจ้าเผามารซาตานเผาผีเผาวิญญาณชั่วเผาทุกปัญหาที่เข้ามาโจมตีเรานี่คือการใช้ฤทธิเดชของเราทุกวันเรื่อยไป ขอบคุณพระองค์แม้ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ท้อเราจะต่อต้านเราจะต่อสู้โดยพึ่งพาพระเจ้าเราเดินไปกับพระเจ้าเลือกอยู่ฝ่ายพระเจ้าเป็นของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าที่เราจะเป็นลูกที่เชื่อฟังด้วยและถ่อมใจย่ำเกรงพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ให้เกียรติพระองค์เสมอเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ
เอเมน เจ้าอวยพร
อาเมนอาเมน
ค่ะ
ค่ะค่ะท่านอัครทูตท่านเผย
เช้านี้
พรค่ะพี่น้อง
เจ้าอวยพ
ค่ะอาเมนอาเมนอาเมน
ร เอาเสริมกำลังเรี่ยวแรงขอให้